สวัสดีครับ ตอนนี้เวลา1 ทุ่มนะครับ พี่เปาจะปิดร้านแล้วนะครับเพื่อนๆนะครับ เราช่วยป้าเขาปิดร้านทุกวัน
ทำไมอยู่ที่นี้
นะครับ
ตะกร้าวางนี่อยู่
นี่ครับเพื่อนๆ
ยังไม่มาเผื่อป้าได้ใช้
เราไม่ดีไปบ่อยได้
นี่ร้านอั่งเปาพาณิชย์ กำลังจะปิดร้านแล้วนะ เพราะว่า1 ทุ่ม มืดแล้วนะครับ วันนี้ฟ้าครึ้ม ทั้งวันแล้วก็มีแดด ตอนบ่ายแก่ๆนี่ครับ นี่หน้าที่เขานะครับ ปิดร้าน
ตอนเช้าพี่เปาก็เปิดไปแล้ว
โอเคครับ
ไม่ได้ขาย
นี่ราคาสินค้าหน้าร้าน
เมื่อกี้ตื่น
พี่เปานะครับ นี่ ราคาสินค้าหน้าร้านพี่เปานะครับ น้ำมันพืชขวดใหญ่ครับ ขวดเล็กสุดครับ ปลากระป๋อง3แม่ครัว กะทิกล่องใหญ่อร่อยดี น้ำปลาตาหน่อไม้ครับ เพื่อนๆบาง จังหวัดยังไม่รู้นะครับเนสกาแฟ
เข้ามาใต้คลิปได้
ใต้คลิปว่าอะไรครับ
เข้ามาที่ใต้คลิปแล้วก็ค้นหา BABY อั่งเปา
อ๋อว่าค้นหาว่า
ค้นหาว่าร้าน BABY อั่งเปาอยู่ไหนป้ามันไม่ครบอ่ะมันน้อย
ก็มาวางก่อนเดี๋ยวมันจะตกครับ
ไม่แค่นี้
เอายกไปก่อนนะครับ ค้นหาว่า BABY อั่งเปา อยู่ที่จังหวัดอะไรครับ BABY อั่งเปา
หนักหนักหนัก
มาวางไว้ครับ
โอ๊ย
มีน้ำครับ ขาย แพ็คละ 29 บาทนะครับเพื่อน
นี่เรา
เมาเริ่มมาแล้วลูก
ๆเป็น
นั่งรออยู่นี่ก็ได้
น้ำแข็งกรีด3แพ็ค100นะครับ ซึ่งชิมแล้วนะครับ ก่อนจะขาย นะครับเพื่อนๆ
ป้ายฟ้าก็หลุดอีก คนที่นั่งฝั่งนี้
แมงเม่าเริ่มมานะครับเพราะว่าเมื่อคืนฝนตก2รอบ รอบเย็นแล้วก็รอบดึก รอบหนึ่งครับ นี่ครับ ไหนพี่เปาอยู่ไหนครับ อยู่นี่ครับ อย่าลุกครับไม่ดีครับ
พี่ก็ถอดรองเท้า
ไม่ดียังไงก็ไม่ดีครับเป็นเด็กนะครับ จะหล่นนะครับ เก็บอะไรเก็บอะไรอีกเก็บนี่ครับโอวัลตินครับเก็บไปครับ ลงก่อนลงก่อนครับ
เอาวางไว้นี่แล้วให้ป้ามาหยิบเอา
ต้องลงก่อนครับพี่เปา
พี่เปาหยิบได้
ใช่ครับ
มันพันทำไมตรงนี้มันจะไม่ยกเก็บเลย
ยกเก็บ
เปิดประตูขายเลย
ใช่ครับ
ยกนี้
นี่ครับ
โอ้ ลุงให้รับข้างหลังปัง
ร้าน BABY อั่งเปานะครับเพื่อนๆเดี๋ยวเข้ามาชมกันในร้านนะครับว่าพี่เปามีสินค้าอะไรมั่งครับเพื่อนๆ
เยอะไปชมมาเลย
นี่ค่ะ ไม้กวาดนะครับ ทุกบ้าน ทุกบ้านต้องมี นี่ครับสินค้า
เพื่อนไม่เห็นหรอกมั้ง
นมคาร์เนชั่น2โลครับเพื่อนๆ112 บาทแมคโคร117ครับเมื่อกี้ไปเห็นมา
บีสไว
เอากำไรนิดหน่อยหนึ่งนะครับได้กำไรไหมครับได้จะได้นิดหน่อย
รวมชิปฮา อัพนา บีสไว
เอา ให้ออกไวๆ
มาดูพี่เปาเก็บร้านต่อ
โอ้
มีอีก
แมงเม่ากำลังมาครับ เพื่อนๆ นะครับไหนครับพี่เปา
ไม่ไหน ที่
นี่ครับ
ไปไหนอะ มันอยู่ไหนไม่อันนี้ไง
นี่ครับลูกร้านค้านะครับเพื่อนๆต้องฝึกทำครับ ไหนช่วยได้ก็ต้องช่วยครับ
อะไร ไปอย่างนี้เลย
นี่ครับ ครับ
ของเล่นยิงปืนแต่ข้างหลังไม่ใช่ฟิวเจอร์บอร์ดแบบนี้นะครับข้างหลังเป็น กระดาษ
โอเค
เป็นของเล่นยิงปืน ว่าปืน
นี่ครับ ต้องฝึกไปในตัวนะครับ
น้ำยาล้างจงล้างจานมีหมดเลยครับ
มา
มีทุกอย่างบอลเบิร์นมีหมด
นี่ครับ
บอลขายกี่บาทปะ บอล
ร้อยเดียว
ร้อยเดียวบอลแค่ร้อยเดียวเองบ้านพี่เปา
ใช่ครับ
ลูกบอลเล็กๆไม่ใช่ลูกบอลโอ้โหตู ไม่ได้มีลูกใหญ่นะ
นี่ดูครับ
แต่ลูกเล็ก
เพื่อนดูพี่เปานะ หนักไหมครับไหวไหมครับโอ้ไหวครับ
เหลืออีกหนึ่งชิ้น
โอเค โอ้โห นี่ครับ ไหนต่อครับหมดหรือยังปิดประตูครับ
เนี่ย หมดแล้ว
ขยะไปทิ้งครับหน้าที่เขาครับ ครับ
นะเดี๋ยวนี้บอกว่าไม่ใช่บ้านหลังนี้ วัดถูกที่ไหนนะ
นู่นครับ ฝากเป็นกำลังใจให้พี่เปาด้วยนะคะเพื่อนๆกดติดตามช่อง BABY อั่งเปาด้วยนะคะ เพราะพี่เปากำลังเร่งสร้างรายได้อยู่นะคะตอนนี้ยังไม่ได้นะคะเพราะว่า กฎการดู ยังไม่ถึงแต่จำนวนผู้ติดตามถึงแล้วผ่านแล้วอีก2ข้อยังไม่ผ่าน นะครับ
เออเนี่ย ใช่โครงการรัฐ
เข้ามา
อ๋อ การรัดนะครับเพื่อนๆป้าโอเพิ่งทำวันนี้นะครับเพื่อนๆ
เอายัง
อ๋อติดเลยไหมป้า นี่ครับ
มันจะติดตรงไหน
เอาไหม วันพรุ่งนี้ก็ร้อนอีกนี่ครับ เขากำลังทำครับ
เนี่ยกาติดตรงนี้ ล่างไว้หน้าบ้าน
แล้วแต่เราจะติดยังไง นี่ครับ เพื่อนๆ
พี่เอาน้ำนะแพ็คนึงอ่ะ
โอเคค่ะ
ญาติกลับมาเราปิดร้านก่อน
แมน ถอนบ่
บอกว่าก่อน
บ่ถอนบ่ถอนเงินบ่
บอก
บ่ต้องถอนนี่ครับ เธอสิไปใส่นะ
ไปหา
นี่ไปนะ
รถไถไปเฮ็ดงานมาอันว่าเขาสิไปบ่มื้ออื่นน่ะ
โอ้
นี้
ยากหลายไอ้เกี้ย
โอ้ยยังมือแรงอะยังบ่เซาอยู่
แม่นมันบ่มีโทรศัพท์บักรถขับรถไถ
<laughs> อ๋อนี่ค่ะ
โอ้ย
พี่เปาทำโครงการรับ
แม่ทำไมปิดหลัง มันถึงเข้ามาตะก้อน
บัตรนะครับ โครงการ นี่นะครับ ไม่จะติดป้าจะติดไอ้นี่เสาอยู่ นี่นะครับ
ติดตรงไหนประตูบ้านนี่
หาทำเลก่อนนะครับเพื่อนๆ ว่าอยู่ตรงไหนดีอ่ะพี่เปาเล็งสิ เอาตรงไหนดีให้คนเห็นหรือว่าตรงหน้านี้ป้าเวลาเปิด
ไม่ตรงนี้ไม่ได้
ในทางนี้
มีกะทิกล่อง
เดี๋ยวมันยับ
มี เอาแค่ใหญ่แค่ไหน
เอาพอดีๆนี่แหละ
นี่ครับ
ใหญ่สุด 1,000 ml
แม่ คิดออกแล้วคิดออก
นี่ครับ
ติดตรงข้างบนตรงเนี้ยติดให้มันห้อยลงมา
โอเคครับ
มีแต่อร่อยดีในโลกนี้
อ๋อห้อยเหรอ
ติดตรงเนี้ยตรงเนี้ยที่มันว่าง ตรงข้างๆอันเนี้ย
อ๋อ
ไม่ได้
อ๋อโอเคเลย
หรือตรงเสานี้ครับ เสานี้ไหม
ไม่
18 บาท
พี่ปอคิดออกแล้ว
หรือตรงนี้ประตูไหมครับประตูนี้ไหมครับ
คิดออกแล้ว ไม่ประตูนี้มันเข้าไปเดี๋ยวมันยับ
ไม่ยับครับ
ยับ
ตรงนี้ครับ
เปิดประตู ยับเลย เราต้องติดไว้สายไฟ
นี่ ไฟได้ยังไงตรงนี้ไหม
ฮะ ฮะ
ที่ตรงนี้ นี่
อันเนี้ย อันเล็กๆนี่แหละ
เห็นไหมครับเขากำลังวิเคราะห์อยู่ครับ
ฝั่งนู้นมันมองไม่เห็น
ใช่ไหมครับ
ต้องติดฝั่งนี้ใกล้ๆประมาณนี้แต่น้องจะลองก่อน ตอนนี้
ครับ เราเริ่มแล้วครับ
เอ๊ะตรงเลย
เยอะมาก
มาครับ
มันต้องปิดโมไม้ไหม
ติด ลองวางครับ
ถ้าปิดโมไม้ได้ไหมป๊า
ครับ
ได้ครับ นี่ครับ
เนี่ยปิด2,000เนี่ย
เออใช่ใช่ใช่ เออสวยสวย
นี่แหละ
<laughs> อ่ะโอเคบอกคุณลูกค้าเป็นซี่ไปอะไรเลียวเห็นบ่
ไม่พอตัวนี้ไม่ได้อะป๊า
<laughs>
มานี่น้องอธิบายให้ เอาตรงมานี่ตรง
อธิบาย มองเสาเก้าน่ะ
เอานี่ตรงนี้
มันมาจากเสาอะไร
แม่นบ่
เอานี่ตรง
ตรงกลางเขา
นี่ข้างบนตรงนี้นี่ข้างบนตรงนี้
เดี๋ยวมันหล่น
เพื่อแท้ตายเงาเขาเลี้ยวเห็น
<laughs>
นั่นน่ะ
ไม่ขึ้นไปอีกข้างบนเลยอ่ะ
นี่
ข้างบนสุดเลยอ่ะ
หาทำเลอยู่ครับเพื่อนๆ
แล้วน้องจะขโมย
เนี่ยโอเคไหม
นี่เหรอ
ไม่
ตรงนี้ก็ได้ ตรงนี้ก็ได้ ประตูก็ได้แต่เห็นแค่ฝั่งเดียว
ไม่เอาอ่ะ
ฝั่งมา
เห็นฝั่งเดียวนอกจากอยู่ตรงนี้
ไม่เวลาเปิดมันก็ต้องแยกกันแล้วมันก็ต้องขาด
ตอนเช้าห้อยตรงนี้ไง แต่มันอยู่ริมเลย
นี่ครับป้าเขาบอก
แล้วเวลาเปิดมันก็จะห่างกันอย่างนี้เวลาปิดอะ
ประตูนั้นได้ไหม
ได้
เนี่ยประตูนู้นอ่ะ
ถูบ้าน มาไปอีกรอบครับ
เพราะเราไม่ค่อยได้เปิดบานนี้
ไม่ถ่ายพี่เปาถ่ายแต่ป้า
เอาก็เดินตามก้นปลาเธอสิ
เดินมา
โอ้ย
เนี่ยครับ นี่ครับไปอย่างคุณพี่
ไม่ครับ
ไปแล้วครับสวัสดีครับฝากกด
ไม่ครับ
พาผู้ช่วยมาหาเก็บเงิน
ติดตามนะครับสวัสดีครับ